สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูพิซซ่าเวียดนาม แต่วันนี้เจไม่ได้มาแจกสูตรอย่างเดียวหรอกนะคะ เพราะเจมาแจกการคำนวณต้นทุนและกำไรด้วย บอกเลยว่าเมนูนี้ทำทานได้ทำขายคือรวย เอาละพูดแล้วก็ไปทำตามกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามตราทรีเลดี้ออกมาจากถุง วางลงเตาไว้เลยค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ไปแล้วค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วแผ่น พอเริ่มสุกเหยาะซอสปรุงรสลงไปเล็กน้อย ตามด้วยหมูสับ ปูอัด หมูยอ โรยชีสนิดหน่อย ต้นหอมซอย กุ้งแห้ง ราดซอสใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ เมื่อใส่เครื่องทุกอย่างครบแล้วพับได้เลย พับครึ่งและเสิร์ฟลูกค้าด่วนเลยค่ะ แค่นี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว พิซซ่าเวียดนามไส้แน่น หรือเลือกไส้ได้ตามใจชอบเลย ใครจะทำขาย สามสิบห้า บาท กำไรก็เหลือแล้วล่ะค่ะ ยิ่งมีแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามตราทรีเลดี้ด้วยแล้ว ที่ทั้งแผ่นใหญ่ เหนียวแถมการันตีขายดีใน ยู เอส เอ อีกด้วย ใครอยากซื้อมาทำตามเจก็ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะ ไปค่ะ ไปซื้อมาทำกันเลย
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ